สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ วันนี้พี่ปลาจะเอากำไลเงินมาลดราคานะอ่ะลูกค้าอันนี้หนักเกือบ4 บาทเนาะพอดีพี่ปลาจะขายอยู่ 4,500 เนาะอ่ะ เนี่ยพี่ปลาดูพี่ปลาให้ดูนะ นี่พี่ปลาเอามาลดเลยนะให้คือเอามาลดนะ พี่ปลาชุบ 24K แล้วพอล้างแล้วมันจะออก10ล้างแล้วจะออกกี่ K นะ10 14K สีจะออกเป็น 14K นะ อันนี้เป็นงานเงินแท้นะ งานเงินแท้ ชุบเรียบร้อยแล้วนะลูกค้างานเงินนะคะ หนักเกือบ4 บาท4 บาทนะคะอันนี้ปกติพี่ปาขายอยู่ 4,500นะอันนี้ให้ 2,500นะมีชิ้นเดียวนะมีชิ้นเดียวอันนี้เอามาลดจริงวันนี้ เอามาลดนะคะ อันนี้มาลดให้ลูกค้าคืออยากขายอะเนาะ มาลดนะคะ อันนี้ 2,500นะลูกค้า อันนี้งานเงินแท้นะงานเงินแท้ ล้างไปล้างมาสีก็จะออกเป็น 14K แล้วเนาะอ่ะสีก็จะซีดๆละอ่ะก็ประมาณนี้นะ อันนี้ให้ 2,500นะคะ ส่วนกำไลพญานาคมีทับทิมนี้พี่ปาให้เต็มที่ 3,500นะคะ 3,500สียังออก คืออยากขายอะค่ะ สียังออก24K อยู่นะคะ สียังสวยอยู่นะคะอันนี้ให้ 3,500นะคะ อันนี้มีอย่างละชิ้นนะหมดแล้วหมดเลยนะอ่ะ รุ่นนี้เป็นทัวมารีนนะลูกค้าทัวมารีน เขาจะไม่ทำตรงนี้นะ ปกติเขาจะไม่ทำข้างๆอย่างนี้นะคะ ทีนี้เอางานเงินนะไปชุบ 24K เรียบร้อย ปกติขายอยู่ 6,500นะ อันนี้ให้ 4,500นะ งานทัวมารีนนะคะ 4,500ค่ะลูกค้า ทัวมารีน อันนี้พี่ปาเอามาเคลียร์ของเนาะ เคลียร์สต็อกอะค่ะ ต่อไปรุ่นนี้พี่ปาได้มา2วงนะคะ2วง อันนี้เป็นอีกวงหนึ่ง อันนี้ 3,850 ราคาเดิมค่ะ อันนี้บวกไม่เยอะค่ะ อันนี้บวกนิดเดียวนะคะ อันนี้ 3,850 ทับทิมนะคะ เป็นทางจันนะ งานจันนะรุ่นนี้นะคะ เป็นเงินแท้นะคะลูกค้า ไม่ได้ชุบเพิ่มนะ เงินแท้งานทางจันนะคะ 3,850 นะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ เพราะพี่ปาจะมาเปลี่ยนสไตล์งานจะขายงานหินอะไรเงี้ย บางทีงานจิวเวลรี่พี่ปา ทุนน้อยอะไรเงี้ย ก็มาเคลียร์ของให้หมดอะนะอ่ะ รุ่นนี้ปกติพี่ปาขายอยู่ 1,450 นะ อันนี้ชุบขาวหนา5ไมล์เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ให้850 อันนี้เอามาลดนะ มาเคลียร์ของนะลูกค้าหมดแล้วคือหมดเลยนะ850 บาท อันนี้ชุบขาวหนา5ไมล์เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าเอาไปใส่ ถึงไม่ใช่งานเงินแต่มันเป็นงานชุบขาวนะ เป็นทับทิมแท้นะ850 บาทนะคะ อันนี้บุษราคัมนะคะ ปกติ 1,450 ลดเหลือ950 ลูกค้าอ่ะให้850 เท่ากันนะคะ เอามาเคลียร์ของจริง อันนี้850นะ อ่ะอันนี้ไพลินนะคะ ไพลินให้850นะจาก1,450เพราะว่าค่าชุบมันไม่ได้แล้วลูกค้าค่าชุบแพงนะคะ ค่าชุบขาวหนา5ไมล์อ่ะ ชิ้นนี้เหมือนกันให้850นะลูกค้าอันนี้พี่ปามาเคลียร์ของนะ เคลียร์ของอันนี้ทับทิมนะคะทับทิม850 บาทค่ะ อันนี้ชุบขาวหนา5ไมล์แล้วนะลูกค้าอันนี้เอางานมาชุบขาวหนา5ไมล์แล้วนะงานชุบขาวนะหนา5ไมล์ ต่อไปอันนี้เป็นงานเงินแท้นะ งานเงินแท้นะ แล้วลูกค้าวางไว้20 ปีก็ไม่ดำนะเพราะว่าพี่ปลาเอาไปชุบขาวเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เอามาลดให้นะคะ อันนี้ให้450 บาทนะคะ450 บาท450 บาทอันนี้ชุบขาวนะค่าชุบมันมากกว่าอยู่แล้วนะคะ ค่าชุบนี้มากกว่า450อยู่ละอันนี้เอามาลดนะคะ อันนี้งานเอามาลดนะพี่ปลาจะเคลียร์ของนะคะ เพราะใกล้จะปีใหม่แล้วเผื่อมีลูกค้ามาซื้อแบบแจกปีใหม่อะนะอันนี้ได้850นะคะ อ๋อแล้วมีอีกชิ้นหนึ่ง ชุบทองแล้วหล่นไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ เหลืออีกชิ้นหนึ่งงานชุบทองโอเคไม่เห็นงาน ไม่เป็นไรโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ